สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับผมทางช่องเลือดบ้านนอกครับ ว่าจะไปดูควายซะหน่อย นกกระยางขี่หลังควายอยู่ครับนั่นบินลงไปแล้ว มีนกกระยางเลี้ยงอยู่ครับ กินหญ้าแพงโกล่า กล้องไม่ชัดครับ ขี่หลังควายอยู่นี่เห็นไหมครับ เปลี่ยนละย้ายมาอีกตัวนึงละ เขาคอยกินเหลือบครับ ผมตัดหญ้าแพงโกล่ากลางทุ่งนาให้ครับ คงจะเข้าไปดูไม่ได้แล้วครับ ปล่อยให้นกกระยางเขาเลี้ยงไป เดี๋ยวไปดูวัวดีกว่าครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงครับ 4 โมงเย็น ท้องฟ้าครับ น่าจะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับเพราะนกกระยาง อพยพมาแล้วครับ นกกระยางพวกนี้ไม่ใช่นกประจำถิ่นครับ เป็นนกมาจากที่อื่นครับผม ชอบมาเลี้ยงควายตอนหน้าหนาวครับ โอเคครับไปดูดีกว่า มีหญ้ากำลัง จัดแจงพื้นที่ครับ จะเอาควายออกมาไว้ข้างนอกครับ เพราะว่าฝนไม่ตกแล้ว จะทำการสุมไฟครับ เตรียมพื้นที่แล้วครับ
ตัวทำไรครับ
ตัวที่กินฟางก็กินฟางครับ ตัวที่กินหญ้าก็กินหญ้าไป อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง แมงครบครับ เดี๋ยวไปดูวัวน้อยวัวเด็กครับ กินฟางกันอยู่ ไก่ก็คอยกินข้าวเปลือกติดฟางครับ มีทั้งหญ้าทั้งฟางครับมื้อนี้ ไม่ได้กินฟางมา 2-3 วันแล้วครับ ไม่ได้ให้ทุกวันแล้วครับเพราะว่าฟางใกล้จะหมดแล้ว ดูท้องครับ ไม่รู้กินอะไรเข้าไปเยอะแยะ ฝั่งนี้ดูได้ครับ แต่ฝั่งนี้นี่ปูดโปนเลย มีลมนิดหน่อย มีแก๊สนิดหน่อย เป็นธรรมดาครับ เดี๋ยวเย็นอีกสักหน่อยก็ จะพาวัวเข้าคอกครับ เข้าคอกเสร็จก็พักผ่อน คอกใครคอกมันครับ ไม่ผูกครับ ไม่มีผูกสักตัวเลยวัว ใช้เป็นคอกขัง เดียวๆครับ แต่ควายถ้าอยู่ในคอกนี่จะผูกไว้หนึ่งตัวครับ ผูกตัวใหญ่ไว้ พอตัวไหนกินหญ้าเสร็จ ก็จะกินฟางต่อ ตอนนี้หญ้ากำลังตีหลักครับ จะล้อมควายไว้ ใช้เชือกหลอกเอา ว่าควายนี่จะไม่ มุด ลวดจะไม่มุดเชือกครับ โดนไฟไปหมดแล้ว ลมเย็นสบายครับวันนี้ ฟู่ฟู่ฟู่เลยครับ อากาศดีแล้วครับ ท้องฟ้า ยามเย็นครับ แม่มั่งนี่ก็จะผ่านรอบ ตอนที่ผมทำคลิปผสมไปก็จะ รอบที่ 3 วันที่ ถ้าจำไม่ผิดวันที่ 15 ตุลาเนี่ยแหละครับ 15 ตุลาจะผ่านรอบที่ 3 รอบสุดท้ายครับ หลังจากนั้นไปก็ดูความเปลี่ยนแปลงของร่างกายครับ แต่อ้วนนี่อ้วนขึ้นอยู่แล้วครับ เห็นได้ชัดเลย แสนดีนี่ต้องรอไปก่อนครับ ปีที่แล้วแสนดีผสมวันที่ 12 สิงหา ปีนี้มั่งผสมวันที่ 13 สิงหาครับ เฉียดกันไปนิดๆ เดี๋ยวพวกฟางที่เหลือก็จะ ถ้าเขากินเหลือก็จะเก็บให้ควายครับ ควายก็ชอบกินเหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะไม่เหลือนะ เพราะกินตกขนาดนี้ ควายก็จะเก็บกินฟางที่ตกหมด ไม่ให้เหลือแม้แต่เส้นเดียวครับ เจ้าอินนี่กินดีทุกอย่างครับ อย่างที่ผมบอก หญ้าน้ำฟางอาหารกินทุกอย่าง ไม่วัดความสูงเลยครับ สูงจากท้าย น่าจะยังเท่าเดิมอยู่ อยากได้แบบนี้สัก10ตัวครับ แต่ขอเป็นสะดือแบบไม่ยาวขนาดนี้นะ <laughs> สะดือแบบสั้นๆหน่อยครับ นี่ดูเนื้อท้ายครับ นี่ ดูเนื้อท้าย เนื้อท้ายเป็นยังไงนี่ ดูครับจะเป็นร่องนะ เห็นไหมครับ ถ้าดูจากด้านข้างอาจจะไม่เห็น แต่ดูตรงนี้เห็นครับ เว้าเหมือนตูดลิง แวบแบบนี้ครับ เนื้อท้ายเขาออก กินหญ้าดีครับ อาจจะมีพวกยุงกัดยุงอะไรหน่อย ที่มันเป็นตุ่มๆครับ คอยสังเกตดูวัวเรา ถ้าเป็นตุ่มแบบนี้แสดงว่ายุงกัดครับ ตอนกลางคืน ไม่ค่อยได้นอนหรอกครับ ยุงเยอะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้กับน้องวัวน้องควายเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้มาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามครับผม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ